นี่เป็นสาวเลี้ยงวัวหนึ่งวัน ตัวผู้วะนี่อา อู้มันคือตัวใหญ่แท้ สูงเทอเลอร์อยู่ไหม มันตื่นเฮาเด้นี่เนาะ
อย่างมันคือหมู่เด้
บ่มีอย่าง
เขาก็เจ้ามีเขาเจ้ายิ่งเลี้ยง เฮาบ่มีเฮาก็สิบ่เลี้ยง
<laughs> คาด
เดี๋ยวเขาก็บ่มีอยู่แล้วนี่ตายกัน
นี่บ่ของอาบ่นี่
กระถือตัด
อ๋อ เอาเครื่องเอามือตัด โอ
เออซุ่ม้เป็นลำอยู่ซุ่มเดียวเครื่อง
โอ้โอ้ยมันก็หลายอยู่เด้ แต่ว่าหั้งบ่ได้มีเวลามาแก่ไปให้มันกินติ
แม่นมันคาดยาก แต่มือเออแล้วงานของ
แล้วพู้นแหละติ
ของมันอื่นนี่นะ
โอ้ อันนี้แปลงหญ้า แปลงหญ้าอา โอ้ อันนี้ซุมตัดแล้วหว่านปุ๋ยบ่นี่อาบัดนี้
มันก็มีเรื่องเดียว
เดี๋ยว มาขี้ญาติ เลี้ยงวัวหนึ่งวันจ้า นอนแล้วเนาะสู ภารกิจหาหญ้าให้วัวกิน เออเออเออ หนึ่งวัน ภารกิจเลี้ยงวัวหนึ่งวันจะรอดหรือจะร่วง อ่ะคือบ่เฮ็ดซาเล้งใส่ วันนี้เป็นสาวเลี้ยงวัวหนึ่งวัน ตัวผู้วะนี่อา อู้มันคือตัวใหญ่แท้ สูงเทอเลอร์อยู่ไหม มันตื่นเฮาเด้นี่เนาะ บ่เคยเห็น ฉันบ่มีกินนี่ติ
เลาะขั้วเลาะอันข้างหน้าซ่านหน้าบ้านหันเป็นดินเป็นตมบ่ล่ะ
โอ้ยแบบอ่ะ
น้ำมันไหลเข้า นั่งเข้าไปทางโพดบ้าน
มีแต่ตัวใหญ่ๆเว้ยแม่ อุ้ยเขามันงามแถววะ เขา
เขาสิมีมีลูกหักใจสิได้แล้ว
นี่แม่เขามันงามๆนี่
อืม
งามเนาะ
อืม
มึงเนี่ย มันอยากกินนี่มันหิว โอ้ยตัวนี้เขาหัก
ฮะบายแน่
ตัวนี้เขาหักแล้วนี่
ไหน
นี่ โอ้ อ้าว เลี้ยงงัวกับเป็นนะจ๊ะ
ตามบ่
มันโซนบ่ มันสิ มันสิมาคาบหญ้ามึงได้หั่น บ่ได้ทาแป้ง <laughs> บ่มันบ่ถูกบ่
มามา
เดี๋ยวนางมาหาฉันแล้ว
หญ้าบ่อึดบ่อยากมันก็บ่กินเนาะ ต้องให้ฉันเอาให้กิน แต่เสียบ่กินเด้
มันบ่กินกิน
เอากินเนาะ
เห็นบ่ อ๋อตัวแม่ตัวตัวน้อยนั่น
มันไอถ้าได้ของกลางคืน
อ้าวมันคือไอ
มันเป็นโรคปอดมันเป็นหวัด
โอ้
อืม อืม บ่กินอ่ะ
บ่ยต้นหญ้าคิ้วเนาะ คือ คือ คือเฮ็ดสาเพ้อเว้อมาหาฉันแท้ เอ็มออนมันสิสนฉันบ่นี่
มันถือไฟมันก็ดับ ไฟสอดนี่ค่ะ
บ่
ใหญ่เลยเด้อเนาะ
เออให้เร็วเด้อมันสูงจนเทินจนเทินขึ้นรถได้นี่
อืม
นี่ไปละ ดึงบ่แพ้มันบ่ นางสิโซนเด้หั่น
ข่าวข้อ